แม่สเกิลเต้
เปิดเปิดเปิด
หนูให้เจเนี่ยเนี่ยมุยแบบมีกระมุยเจ
เออ
โอ้ได้เห็ดเยอะ
โอ้เฮ้ย
เห็ด
แยะเลย
นุกิโยลา
เยอะแยะเลยอยู่ห้าสิบบาทโอ้โห
ราคาสบาทอุ้ยเจริญละ
เด้ง
อืม
เออเกินเฮ้ยนู่นลังกระเป้เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ยกก็ยกมันตุยลวกก็
เห็ดอะไรคะนี่
ปรับกีเตอร์อธิบายเห็ดอะไร
เห็ดอะไรคะแม่ค้า
อันนี้เห็ดละโงกค่ะ อันนี้
อ๋อ นี่ละโงก
อาท
อันนี้อาทูอาทูภาษา
ู
อ๋ออาท
อาทูเขาว่าอะไร
ู
เห็ดไข่เห็ดไข่อะไรสิ
จ้านี่ล่ะไอ้นี่ล่ะ
อันนี้ อันนี้เห็ดอังนก อันเนี้ยเขาเรียกเห็ดอังนก
อ๋อนี่อังนกอืม
เห็ดไข่ภาษาทู
แล้วมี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 กี่ชื่อนี่
ดูซิไม่ต้องไปซื้อไปหาหรอกซื้อห้าสิบบาทตั้งเยอะไปหาให้เหนื่อยทำไม
มีกี่ชื่อคะนี่ เห็ดแป้งอะไรมีไหม เห็ดแป้งมีไหม ไม่มีเนาะ
เห็ดแป้งไม่มีมีแต่เห็ดลูนี่เห็ด
เห็ดแป้งเมียนเต
อ๋อ เห็ดกระมอ
น้ำหมากเห็ดน้ำ
เป็นเก
เห็ดกระมอมันจ้ะติ
หมาก
ย่อมบอกสัตว์
ตึงลูเห็ดตึงลู
อ๋อแถวเต็นลู่บ่
สัตว์ตึงรู้สเกิลให้
เอ องามงามงามมากเลยเห็ด
น้ำหมากน้ำหมาก
เห็ดงามมากเลย นี่เขามาซื้อมาแบ่ง
เห็ดน้ำหมาก
อยู่ในจิงเอนะ
แบ่งกันแล้วนี่ สวยสวยสวย
เด้งเต้โอ้ยทับสัตว์เอ้ยไม่รู้
งามมากเลย
จักเต้
งามมากเลย น่ากินมากเลย ใครสนใจมาเอาไปกินเด้อ
หมดแล้ว หมดแล้วจ้า
อ่ามา